อ้าวสวัสดีครับ ก็วันนี้มาพบกับครูเชียร์อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาบอกนะครับว่า ทำไมสาเหตุของเด็กๆที่เรียนคณิตศาสตร์ นะครับ ในระดับประถมปลายแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ คือจากประสบการณ์ของผมเนี่ยที่สอนมาเนี่ย ปกติเด็กๆเรียนป .1 ป .2 หรือว่าป .3 อะไรเงี้ยบางคนเรียนดีนะครับ แต่พอไปกระโดดไปประถมปลายแล้วเนี่ยเรียนไม่รู้เรื่องเลยนะครับนะ มันมีสาเหตุอยู่นะครับ และไอสาเหตุเรื่องนี้คือเรื่องสำคัญนะครับ เรื่องนี้คือเรื่องพอยเรื่องสำคัญเลย มันก็คือเรื่องเศษส่วนนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ตอนเด็กๆเรียนป .1 ป .2 หรือป .3 เนี่ยมันยังเป็นเรื่องที่เด็กๆพอจะจับต้องได้ ในชีวิตประจำวันนะครับ เขาก็จะเข้าใจมากกว่านะครับ โดยมันเป็นเรื่องที่ในชีวิตประจำวันเนี่ยเขาพบเขาเจอเรื่องการบวกการลบการคูณการหารเนี่ยมันยังพออธิบายให้เข้าใจได้ง่ายนะครับ แต่พอกระโดดไปเรื่องเศษส่วนเนี่ย ถ้าเราสอนให้เขาไม่เข้าใจนะครับ หรือปูพื้นเขาไม่ดีนะครับ การบวกการลบการคูณหรือการหารเศษส่วนนะครับ หรือความเข้าใจในระดับลึก ลึกลงไปเรื่องการแบ่งสัดส่วนอะไรพวกนี้นะครับ คือถ้าเขาไม่เข้าใจเรื่องตรงนี้เขาจะไปต่อไม่ค่อยได้นะครับ คือเขาจำกระบวนการบวกลบคูณหารเศษส่วนไม่ได้ผิดมั่วไปหมดเนี่ย มันจะเสร็จไปเลยนะครับ ถ้าเรื่องนี้ เด็กๆเรียนแล้วไม่แน่นไม่เข้าใจแล้วก็จำไม่ได้นะครับ มันจะเหมือนโดนตัดวงจรไปเลยนะครับ คือเขาจะไปเรียนเรื่องสมการก็ไม่รู้เรื่อง เพราะสมการก็ต้องใช้เศษส่วน ไปเรียนทศนิยม ไปเรียนร้อยละก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง หรือว่าทำผิด เพราะว่า คูณหารหรือบวกลบเศษส่วนไม่ได้ นะครับ หรือจะไปเรียนเรื่องทศนิยมก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับ เพราะว่าเศษส่วนทศนิยมก็มีการแปลงไปแปลงมาระหว่างเศษส่วนนะครับ หรือจะไปเรียนเรื่องอัตราส่วนเกี่ยวกับเรขาคณิต ก็เรียนไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เข้าใจพื้นฐานเรื่องเศษส่วนอัตราส่วนอะไรพวกนี้ หรือจะไปเรียนพื้นเรื่องพื้นที่ หรือจะไปเรื่องที่เกี่ยวกับสูตร เรื่องไอ้พวก สูตรต่างๆที่ใช้ในคณิตศาสตร์มันก็ต้องมีเศษส่วนถูกไหมครับ นะไอ้ตรงเนี้ยใช้เยอะมากครับเศษส่วนเนี่ยแต่ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจหรือว่าจำวิธีบวกลบคูณหารไม่ได้ หรือมันไม่เก็ตนะครับไม่เก็ตหลักการที่ถูกต้องเนี่ย สุดท้ายเขาจะไปเรียนต่อในเรื่องไอ้พวกสมการเรื่องอะไรพวกนี้ ก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับนะ ซึ่งเศษส่วนอ่ะมันจะสอนประมาณป .4 ป .5 หรือป .6 นะครับของระดับประถมปลายนะครับ หรือบางคนก็เรียนแต่ป .3 นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็สำคัญครับเศษส่วน สวัสดีครับ